อยากรู้ไหมครับว่าเหล็กเสริมคอนกรีตเนี่ยทำไมถึงต้องมีการงอปลาย แล้วเราจะงอ เก้าสิบ องศาดีหรือ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาดี ถ้าเกิดว่าไม่มีการงอเหล็กเนี่ยยกตัวอย่างคานตัวนี้นะครับ เหล็กอยู่ด้านล่างเนี่ยเมื่อเกิดแรงดึงขึ้นมาเนี่ย เหล็กที่ไม่มีการงอเนี่ยจะเกิดการรูดเนื่องจากแรงยึดเกาะระหว่างผิวของเหล็กกับคอนกรีตเนี่ยมีไม่มากพอ การงอเหล็กเสริมเนี่ยจะช่วยเพิ่มแรงยึดเกาะกับเหล็กเส้นกลมเนี่ยที่มีเส้นผ่าศูนย์กลางน้อยกว่า สิบห้า มิลลิเมตรเนี่ยถือว่าแรงยึดเกาะน้อยเนี่ยเราจะทำการงอเหล็ก หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา โดยให้ระยะการงอเนี่ยจะต้องมากกว่า สี่ เท่าของไดมิเตอร์สำหรับเหล็กข้ออ้อยเนี่ยที่มีลักษณะของเป็นป้องๆเนี่ยตัวนี้จะช่วยในเสริมของแรงยึดเกาะของเหล็กข้ออ้อยทุกขนาดเนี่ยเราจะงอ เก้าสิบ องศา เหล็กเส้นกลมที่มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางมากกว่า สิบห้า มิลลิเมตรเราก็จะงอ เก้าสิบ องศาเช่นกัน และระยะงอเนี่ยต้องมากกว่า สิบสอง เท่าของไดมิเตอร์ ใครคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ พิมพ์มีประโยชน์ให้หน่อยครับ